จะเอ สวัสดีคือตอนเช้าครับ น้องพร้อมตื่นแล้ว ตื่นมาก็หมุนติ้วอยู่ คนเดียวเลยนะ อันนี้น้องพร้อมอยู่บ้านปู่กับย่าที่โพธาราม ตื่นแล้วใส่ชุดนอนด้วย เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ กรุงเทพนะครับ พี่ภูมิยังหลับอยู่เลย แต่น้องพร้อมตื่นก่อนเปิดรีโมทแอร์เล่นด้วยตอนนี้ น้องพร้อมครับจะเอ๋ ทำอะไรอะลูก เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้ว น้องพร้อม เฮ้ย หยิบขวดนมกับรีโมท
เลอะเลยอะ
แอร์
ปลุกเลย
<laughs>
ไม่ตื่นอ่ะลูก
จ้า
เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องก่อน
เราก็จะจับน้องพร้อมเปลี่ยนแพมเพิร์สนะครับ เดี๋ยว พ่อไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ จ๊ะเอ
อ่ะ งง
เอา
เออ
อะจ๊ะเอ๊ะ
<laughs> น้องพร้อม พี่ภูมิไหนดูหน้าพี่ภูมิหน่อยสิ จะลุกยังครับ เดี๋ยวตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว เดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อน โอเคนะ พูน ไป บ๊ายบาย